ลูกรักนักเรียนทราบไหมว่าการปฏิบัติธรรม นี่เป็นการพัฒนาที่ยิ่งใหญ่ พัฒนา จิตใจให้เข้มแข็ง จะได้เป็นคนที่เข้มแข็งและมีความอดทนต่อสภาพทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะ พบเห็น ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ถ้าเกิดเราขาดสติปัญญาในทางธรรมะ เราก็จะเป็นผู้พ่ายแพ้ต่อปัญหาทั้งปวงนั้นเป็นคนขี้แงอ่อนแอ เพราะฉะนั้นธรรมะหรือการปฏิบัติธรรมเนี่ยทำให้ ได้รับผลคือจะได้เป็นผู้อดทนเป็นเยี่ยม ขยันเป็นยอด มีความอดกลั้น และมีสติมีปัญญา ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นการที่ลูกรักนักเรียนทั้งหลายได้มีโอกาสเข้าสู่การปฏิบัติธรรมการฝึกบำเพ็ญธรรมะ จึงเป็นมงคลสูงสุดในชีวิต เข้าใจแล้วนะ เอาว่าตาม การปฏิบัติธรรม ทำให้ มีความอดทนได้เป็นเยี่ยม ขยันเป็นยอด มีปัญญาเป็นเลิศ ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้น การปฏิบัติธรรมการฝึกบำเพ็ญ ในพระพุทธศาสนา จึงมีอานิสงส์ใหญ่ มีประโยชน์ใหญ่ มีคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ สูงสุดในโลก ลูกทั้งหลาย มีความภาคภูมิใจ มีความซาบซึ้งใจ มีความปิติใจ มีความยินดีอย่างยิ่ง มีความสุขอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาส ก้าวเข้าสู่ ความเป็นมหากุศล ก้าวเข้าสู่ ความเป็น Mahamongkol ในการได้พัฒนาชีวิต พัฒนาจิตใจ ให้เจริญงอกงาม ตามหลักคำสอนพระพุทธศาสนา ลูกทั้งหลาย ได้รู้วิชาทางธรรม มากขึ้นอย่างยิ่ง รู้คุณค่าของการปฏิบัติธรรมอย่างยิ่ง ยิ่งกว่าที่แล้วแล้วมา ลูกภาคภูมิใจ ขอน้อมกุศลผลบุญทั้งหลาย กราบแทบเท้า คุณพ่อคุณแม่ ลูกทั้งหลาย ขอนอบน้อม เอาความปิติซาบซึ้ง เอาอานิสงส์แห่งการพัฒนาชีวิต พัฒนาจิตใจ เป็นขั้นๆในวันนี้ น้อมบูชา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ขอให้ท่านทั้งหลาย มีแต่ความสุขกายสุขใจ มีแต่ความสุขสงบเย็น แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งหลาย ได้มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองเป็นหนึ่ง ด้วยอานุภาพแห่งบุญนี้เถิด ด้วยอานิสงส์แห่งผลบุญ ที่ลูกทั้งหลาย มีเจตนาดี ตั้งใจดี เดินอบรมสติ เดินอบรมสมาธิ เดินบ่มปัญญา ที่จะพัฒนาตน ให้หมดสิ้นจากอบายมุข หมดสิ้นจากยาเสพติด พัฒนาตนเอง ให้รู้จักระวังตน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จะพยายามรักษาตนเอง ห่างไกลอบายมุขทั้งหลาย ยาเสพติดทุกชนิด ลูกจะละเว้น ไม่แตะต้อง เพราะเป็นอันตรายที่สุดในชีวิต เป็นอันตรายที่สุดให้กับครอบครัว ลูกจะละเว้น ไม่แตะต้อง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอแรงอธิษฐานให้เข้มแข็ง ให้เด็ดเดี่ยว ให้เด็ดขาด ลูกทั้งหลาย จะพยายาม เป็นลูกที่อ่อนน้อมถ่อมตน ยามพ่อแม่ กล่าวติเตือน ด้วยเรื่องต่างๆแรงบ้างค่อยบ้าง เป็นธรรมชาติ ของความเมตตาบิดามารดา ที่ท่านมีสิทธิ์ จะตักเตือนลูกของท่าน ลูกทั้งหลาย จะตั้งใจฟัง ด้วยความเคารพ ด้วยความรัก ด้วยความบูชา ในพระคุณ แห่งค่าน้ำนมของท่าน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกจะพยายาม สอนตัวเอง ไม่ให้โต้เถียง ต่อบิดามารดา และญาติผู้ใหญ่ทุกคน ลูกทั้งหลาย จะพยายาม สงบเสงี่ยม เจียมตัวเจียมใจ ให้งามที่สุด เพื่อจะได้ มารับพรอันยิ่งใหญ่ ลูกทั้งหลาย จะพยายาม อดทน ตั้งสติตั้งใจ สนใจในการเรียน หน้าที่ ของการมีชีวิตในวัยของลูกนี้ กำลังต้องเรียน ความหวังคือปริญญาตรี อาจจะถึงปริญญาโท อาจจะถึงปริญญาเอก นี่คือเป้าหมายชีวิต ลูกจะพยายาม เดินตามทางบัณฑิตทั้งหลาย ท่านสั่งไว้ว่า ถ้าหวังความเจริญแล้ว ลูกทั้งหลาย ต้องระวังตน รักษาตน ตั้งใจ ดูแลตนเอง แก้ไขตนเอง พัฒนาตนเอง นี่คือทางบัณฑิต ลูกจะตั้งใจเรียนหนังสือ จะไม่เกเร เที่ยวเตร่เฮฮา จนเสียเวลาในการเรียน จะพยายาม ท่องบทท่องจำ ทำการบ้าน ทำหน้าที่ในการศึกษา ให้ดีที่สุด ให้เลิศที่สุด ให้สมบูรณ์ที่สุด อย่างจริงใจ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เป็นวัน Mahamongkol เป็นวันพัฒนาตนให้ดีเลิศ เป็นวันเกิดใหม่ ลูกจะพยายาม จะพยายาม จะพยายาม พัฒนา จากผิดให้เป็นถูก จากขี้เกียจให้เป็นขยัน ลูกจะพยายาม มีจิตใจเผื่อแผ่ รักความสามัคคี รักความสงบ รักความสะอาด รักการให้อภัย ลูกจะพัฒนาอีกข้อหนึ่ง หากเป็นคนขี้โกรธง่าย ขี้โมโห ขี้งอน ให้กับคุณพ่อคุณแม่ ให้กับครูบาอาจารย์ ให้กับญาติพี่น้องทั้งหลาย ให้กับเพื่อนฝูงทุกคน ใครแตะต้องอะไรนิดหน่อย หงุดหงิด งุนง่าน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกจะจารึกจดจำ พัฒนาดวงใจใหม่ จะนิ่ง สงบเย็น นิ่ง สงบเย็น นิ่ง สงบเย็น พระพุทธเจ้าสอนว่า ผู้ใด ฝึกละความโกรธเสียได้ จะเป็นผู้ที่โชคดีที่สุดในโลก มีชัยชนะที่สุดในโลก มีที่พึ่งที่แท้จริง เพราะความโกรธ ความหงุดหงิด ความขี้งอน ความงอแงอ่อนแอ เป็นอันตรายต่อชีวิต เป็นอันตรายต่อการเรียน ณ วันนี้เป็นต้นไป ลูกรักนักเรียนทั้งหลาย จะขอนอบน้อม ตั้งจิตอธิษฐาน จะเป็นคน ที่ไม่โกรธง่าย ไม่ขี้งอน ไม่อ่อนแอ ไม่งอแงอีกแล้ว ใครว่าอะไร ท่านใดติเตือนอันใด ลูกจะนิ่ง นิ่ง ฟัง นิ่ง รู้ นิ่งสงบ เพื่อรับวิชาทั้งหมด เพื่อรู้วิชาทั้งหมด เพื่อเจริญในวิชาทั้งหมด ที่ท่านทั้งหลายติเตือนมา ที่ท่านทั้งหลายให้พรมา เพื่อความสุข เพื่อความสงบ เพื่อความเป็นหนึ่ง เพื่อความเป็นเลิศ ในชีวิตของลูกอย่างแท้จริง ด้วยอานุภาพแห่งบุญนี้ ขอให้ลูกรักนักเรียนทั้งหลาย มีพลัง สามารถ ปฏิบัติได้ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ปฏิบัติได้ รู้ได้ สำเร็จได้ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ตั้งแต่วันนี้เถิด